ทีนี้ใครจำโปรเจกต์เจลีกของ บี จี เมื่อปีก่อนได้บ้างนะครับ สลายไปหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> กับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับที่มีโครงการที่เขาชื่อว่าอะไรนะ Rabbit to the Moon วะนะครับ ก็เปิดโครงการไปเมื่อต้นปีที่แล้วประมาณสักหกมกราคมนะครับ ที่มีส่งนักเตะไทยทั้งหมดแปดคนไปเล่นที่เจลีกนะฮะใครจำกันได้นะครับก็จะมีเจริญศักดิ์เอกนิษฐ์ชนภัทรธวัชชัยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีดาวรุ่งอีกสี่คน ล่าสุดนะครับผู้ชมเขา ปิดโครงการไปแบบเงียบเพราะว่าทุกคนกลับมาเล่นที่ไทยลีกกันหมดแล้ว <laughs> นะ ก็ทีนี้เนี่ยพูดถึงเจลีกกับแข้งไทยก็น่าจะจบด้วยเหมือนกันนะครับดูทรงแล้วนะครับเพราะในลีกระดับสูงเขาคงอาจจะไม่ค่อยมามองเราแล้วตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับตอนนี้ที่เหลือเล่นอยู่ก็คือปรเมศกับสุภโชคนั่นเองนะครับแต่ที่จะไปเล่นในอนาคตเนี่ยตามรอยพี่มุ้ยพี่อุ้มพี่เจเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับว่าอาจจะไม่มีแล้วนะครับผมเองก็เคยคุยกับนักบอลนะที่เคยไปเจลีกล่าสุดนี้เลยนะครับเขาเองก็มาสารภาพกับผมแหละบอกว่าโหพี่มันคงจะยากแล้วที่จะมีนักเตะไทยไปนะครับ ก็ ถือว่าเขาเองเนี่ยโชคดีเลย <laughs> ที่ได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้ไปเห็นกับตาตัวเองนาทีนะว่าเจลีกระดับสูงระดับโลกนะครับระดับทีมชาติญี่ปุ่นที่ เขาไประดับโลกเนี่ยเขาสร้างนักบอลยังไงเขาได้ไปเห็นกับตาแล้วเขายอมรับเลยว่าอึ้งทึ่งมากนะ เขาก็ยอมรับว่าโหคงยากแล้วจริงๆที่จะมีนักเตะไทยไปอีกแล้วนะครับ แล้วก็ตลาดของเจลีกเขาเองก็ไม่ไม่อยากเอาแข้งไทยแล้วเขาเองก็มีโครงการที่จะพัฒนาแข้งท้องถิ่นเยอะมากๆหลังจากนี้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันเขาส่งไปยุโรปเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราเองก็จะยิ่งห่างๆจางหายไปกับเจลีกแน่นอนเพราะว่าอาจจะไม่มีถ่ายทอดสด ให้ชมแล้วด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลเจลีกนะครับอย่างที่เราพอพอจะทราบกันแล้วนะครับว่าสยามกีฬาไม่ได้ต่อสัญญากับเจลีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบแบบบริบูรณ์นะทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นที่อาจจะไม่มีส่งออกไปที่เจลีกแล้วเพราะว่าเจลีกเขา ไม่ได้มีการตลาดกับเมืองไทยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของถ่ายทอดสดด้วยที่เราอาจจะ ต้องหาดูทางช่องทางธรรมชาติถ้าใครอยากจะดูเจลีกซึ่งอาจจะต้องห่างห่างห่างแล้วก็จางหายไป เหลือได้ความทรงจำก็ไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะในฐานะที่ผมเองก็เคยบรรยายเจลีกแล้วก็คลุกคลีกับเจลีกมา ห้าหก ปีนะครับ